มาวิเคราะห์สถานการณ์ฝ่ายลุงพลช่วงที่กำลังเปลี่ยนตัวทนายความ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎ ช่วงนี้ก็ต้องถือว่ากระแสกดดันถาโถมไปที่ฝ่ายลุงพลมากนะครับ หลังจากที่พยายามวิ่งดิ้นรนหาทนายความในการที่จะมาว่าความให้ ขณะเดียวกันนะฮะก็ต้องแข่งกันระยะเวลาในการที่ศาลกำหนดให้ต้องยื่นบัญชีระบุพยาน ยื่นเอกสารและพยานที่จะนำเข้าสืบ ซึ่งกดดันทั้งระยะเวลาและก็ทนายที่จะเข้ามาเป็นทนายความ เพราะช่วงนี้สื่อก็ออกมาค่อนข้างเยอะกดดัน จะหาทนายความที่ไหนทนายดังๆก็ปฏิเสธ จนถูกกดดันนะฮะว่าแล้วใครจะมาเป็นทนายความให้ลุงพลเป็นคนดีเหมือนเขาว่าจริงๆไหม เกิดการสับสนกันแล้วกดดันลุงพลมากนะฮะ จริงๆในเรื่องของการที่จะตั้งทนายความนะฮะว่าความเป็นจริงแล้วรูปคดีเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญถึงขนาดที่ทนายเขาจะไม่มารับทำเลยเหรอ นะแล้วก็ทนายความที่ลุงพลจะหาเนี่ย มันไม่มีจริงเหรอหรือว่ามีอยู่แล้วลุงพลเข้าไปดิ้นรนหาทนายความแบบไหนทำไมถึงเกิดความยุ่งยาก ในเรื่องนี้นะฮะถ้ามามองตามสายตาทนายอานนท์นะครับถ้ามองดูแล้วถือว่าลุงพลทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆทนายความก็มีเยอะ อย่างมองรูปคดีก่อนเอามันยากถึงขนาดทนายเขาจะไม่อยากเข้าไปทำคดีเชียวเหรอ คดีนี้นะถ้ามองกันตามรูปคดีแล้วนะครับ คดีแม้นข้อหาจะหนักนะฮะถูกฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับ แล้วก็มีซ่อนเร้นอำพรางศพพรากผู้เยาว์นะส่วนป้าแตนก็มีข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพราง ตรงนี้ถ้ามองถึงรูปพยานนะครับเราก็ต้องมาดูว่าแม้นโจทก์จะมีพยานถึง63ปากจำเลย32ปาก แต่การต่อสู้ก็ต้องมาดูนะว่าพยานรู้เห็นจริงไหม ซึ่งในเรื่องของหลักฐานนะฮะ ในศพก็ดีนะฮะก็ถือว่าไม่มี DNA ลุงพลไปปรากฏอยู่ที่ศพ นะครับมองดูดีๆนะไม่มี DNA เลยแต่ขณะเดียวกันแม้จะมีเส้นผมหรืออวัยวะของคนตายมาตกอยู่ที่รถของลุงพล ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นได้เหยียบขึ้นมาไหมปลิวมาไหมหรืออะไรยังไงเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยมีการไปตรวจรถนานมาก นะครับในช่วงนั้นก็มีการเข้าไปวุ่นวายในที่พบศพกันเยอะแยะไม่รู้เส้นผมหรือวัตถุพยานไปจะมาอยู่ที่ฝ่ายนี้ได้ยังไงมันยังเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ และขณะเดียวกันพยานโจทก์สืบถึง63ปากไม่มีประจักษ์พยาน จะสืบอะไรเยอะขนาดนั้นถ้าพยานเขาแน่นจริง ตรงนี้ยังถือว่าลุงพลมีข้อต่อสู้นะฮะไม่ได้เสียเปรียบซะทีเดียวทนายที่จะเข้าไปก็สามารถเอาชนะได้อยู่ และนอกจากข้อหาแม้นจะโทษหนัก ฆ่าคนตายโดยเจตนาประหาร แต่ผมมองคดีนี้ว่าไม่ได้เจตนาชั่วร้ายนะฮะศาลท่านคงจะเมตตาถึงผิดพลาดก็อาจจะแค่จำคุกหรือสูงถึงตลอดชีวิตแต่โทษประหารผมมองดูว่ายังไม่น่าถึงกับจะชั่วร้ายประหารกันก็ยังมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้ ตรงนี้รูปคดีไม่ใช่ปัญหาสำหรับทนายนะฮะทนายเราทุกคนที่ศึกษามาสามารถต่อสู้ได้ แต่ที่เป็นปัญหาก็คือลุงพลต้องการทนายที่มีชื่อเสียง ทนายที่เก่ง จริงๆทนายเรานะฮะที่เก่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีชื่อเสียงนะเป็นคนที่เขารักสันโดษชอบอยู่เงียบๆนะไม่สูงสิงกับใครนั่นคือนิสัยทนาย ทนายในไทยมีทั้งหมด 80,000 กว่าคนนะฮะที่จดทะเบียนไว้ส่วนมากจะรักสันโดษไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยว ส่วนทนายที่เขามีกระแสนะฮะตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขามีกลุ่ม FC ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งคนรักมีทั้งคนห่วงถูกวิพากษ์วิจารณ์การที่เขาจะก้าวเข้าไปทำงานให้ใครนั่นคือเขาจะต้องเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มของเขา และในขณะเดียวกันกดดันนะ กระแสที่เขาสร้างมาดีๆอาจจะต้องเทลงมาเพราะเรื่องอื่นซึ่งอาจจะมองดูว่ามันกดดันเขา ตรงนี้มันง่ายต่อการที่ลุงพลจะถูกปฏิเสธในการที่จะให้ทนายดังมาว่าความ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าคิดกันยังไงนะฮะก็คือไปตามหาทนายดังๆเพื่อที่จะมาว่าความก็ธรรมดานะฮะทนายเก่งของที่เก่งของที่ดีย่อมได้มายากเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าลุงพลยังไปตามหาทนายนะฮะซึ่งระดับปรมาจารย์อีกเยอะที่เขารักสันโดษที่เขาเงียบแต่เขาเก่งจริงเขาไม่พูดนั่นคือนิสัยจริงๆของทนายความ นะครับส่วนถ้าถามว่าทนายอานนท์เนี่ยได้รับการติดต่อไหมมีการทาบทามมาไหม ตรงนี้ผม ไม่ขอตอบดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะดูกันไปนานๆ แต่ในส่วนของลุงพลนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อจ้างทนายความในการที่มาว่าความได้ เพราะทนายโดยทั่วไปนะเขาก็สามารถที่จะต่อสู้และยิ่งลุงพลบอกว่าตัวเองไม่ผิด ทนายโดยสัญชาตญาณเชื่อลูกความตัวเอง นะฮะการที่จะรับเข้าไปช่วยว่าความให้ใครเนี่ยเขาสู้เต็มที่ เขาจะไม่กล่าวหาหรือตัดสินใครก่อนเลยว่าเป็นฆาตกรเป็นคนร้ายจนกว่าจะเจอกันบนเวทีจนกว่าจะได้มีการซักค้านเค้นพยาน นะครับว่าผิดจริงหรือไม่ยังไงซึ่งทนายถือว่าเป็นศักดิ์ศรี ในการที่เขาจะรับว่าความให้ใครเขาสู้เต็มที่อยู่แล้ว นะครับตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะในส่วนของ การที่ลุงพลมาตกอยู่ในสภาพนี้นะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันเข้าไปในกระแสในสื่อหลายคนก็ตัดสินไปก่อนแล้วนะถ้าลุงพลถูกจริงไม่ต้องไปกลัวนะฮะมันอยู่ในใจความทุกข์อยู่ในใจ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริงศาลก็ยังตัดสินให้เราเลยตัดสินไม่ได้เลยนะฮะเพราะใจเราไม่ได้ทุกข์นะครับฟ้ามีตานะฮะถ้ากรณีว่าเราไม่ได้ทำผิดจริงไม่ต้องกลัวและทนายทุกคนเนี่ยเขาไม่ตัดสินใครจนกว่าจะขึ้นสังเวียนแน่นอน ตรงนี้ก็เอาใจช่วยนะฮะตามหากันให้เจอกับทนายที่เขา ยินดีและพร้อมที่จะเข้าไปช่วยยื่นมือเข้าไปต่อสู้ในคดีนี้ตรงนี้ผมก็เคารพการตัดสินใจของทุกฝ่ายแต่มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแอบมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ